ที่สารวัตรพูดเป็นความจริง เรากำลังต่อสู้กับผู้ร้ายที่ไม่ใช่ผู้ร้ายธรรมดา แต่เป็นพ่อค้าเร็วๆและข้าราชการเร็วๆ แต่ผมอยากจะถามสารวัตรว่า นอกจากเราแล้วยังมีใครอื่นอีกไหมครับที่กำลังต่อสู้ หรืออย่างน้อยก็คิดจะต่อสู้กับความชั่วร้ายพวกนั้น
เราจำเป็นจะต้องรู้ด้วยเหรอ ว่าคนอื่นกำลังจะต่อสู้ หรือคิดจะต่อสู้อย่างเราได้ สมมุติว่าคุณรู้ว่าไม่มีใครต่อสู้กับไอ้พวกโจร500พวกนั้นได้ คุณจะยอมแพ้ทันทีเลยเหรอ
ถึงไม่ยอม เราก็ต้องแพ้อยู่วันยังค่ำแหละครับสารวัตร เราจะไปสู้อะไรกับมันได้ หากผู้หลักผู้ใหญ่เข้าข้างมัน
คุณกำลังจะบอกผมว่าถ้าผู้กำกับ ผู้บังคับการ ผู้บัญชาการเป็นผู้ร้ายกันหมด เราก็ควรจะยอมแพ้ผู้ร้าย ปล่อยให้เป็นฝ่ายชนะ เป็นฝ่ายครองเมืองอย่างนั้นใช่ไหม
สารวัตรไม่มีลูก สารวัตรไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่ออย่างผมหรอกครับ ผมไม่สามารถจะทำอะไรได้ที่เป็นการทำลาย หรือตัดอนาคตของทั้งตัวเองแล้วก็ลูกเมียได้ ศพอยู่ไหนผู้ใหญ่
อยู่ที่วัดโน่น
ที่วัดเหรอ
ฮะ เดี๋ยว
การทำให้บ้านเมืองปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายเป็นการตัดหนทางหรือการทำลายอนาคตของใครได้อย่างนั้นแหละครับคุณเสมา เพื่อตัวคุณ เมียของคุณ และลูกของคุณ เราควรปล่อยให้เมืองไทยเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายที่มาในคราบของพ่อค้าและข้าราชการอย่างนั้นเหรอครับ
ท่านสารวัตรไม่เข้าใจ ถ้าหากผมประกาศตัวเป็นศัตรูกับเขาตามที่สารวัตรชักชวน หนทางอนาคตของผมก็คงจะตัน สารวัตรก็ทราบดีว่าเขาเป็นคนที่พิจารณาบำเหน็จความชอบของผม และก็ของสารวัตรด้วย สารวัตรอาจจะไม่แยแสเพราะสารวัตรฐานะดีกว่าผม ภรรยาของสารวัตรก็เป็นผู้มีฐานะอันจะกิน แต่ผมมีชีวิตอยู่ได้ด้วยยศตำแหน่งและขั้นเงินเดือน ถ้าหากตำแหน่งตัน ลูกเมียผมก็แย่ เอาง่ายๆนะครับ แค่เขาย้ายผมออกจากพระลานไปไว้ที่อื่น ผมก็ตายแล้ว
แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำยังไงคุณเสมา
ผมจะพยายามตั้งใจทำงานที่ท่านสารวัตรมอบหมายให้ แต่ผมขอไม่เข้าร่วมประชุมฟื้นฟูจริยธรรม และขอไม่ให้ภรรยาของผมเข้าร่วมกิจกรรมของครอบครัวตำรวจนะครับผม
นรินทร์คะ
ครู ไอ้แหวงมันตายเพราะว่ามันไม่ยอมออกไปจากที่ที่มันเคยใช้ทำมาหากินมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดนะครับครู ตายเพราะมีไอ้พวกนายทุนที่มีคนหนุนหลัง ซึ่งเขาว่ากันว่ามันเป็นนายตำรวจใหญ่ซะด้วย
มีหลักฐานแน่ชัดแล้วเหรอคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน
โอ้ ไอ้แหวงมันเคยมีปัญหากับใครเขาที่ไหนล่ะ จากไอ้แหวงแล้วก็เห็นจะเป็นพ่อของผมนะ ที่พ่อไม่ยอมขายที่ ให้กับพวกใน พ่อเป็นคนที่พลาน เกิดพลานแก่พลานและก็คงจะต้องตายที่พลานเนี่ย แต่เวลานี้ไอ้พวกนายทุนเนี่ยมันบังคับให้พ่อผมขายที่ที่พ่อเคยอยู่ทำหากินมาตั้งแต่เกิดน่ะ
นรินทร์มีกฎหมาย นรินทร์มีปืน ทำไมนรินทร์ไม่ใช้กฎหมายเนี่ยปราบปรามพวกคนชั่วๆให้เสียสิ้นซากล่ะคะ
ใช่ ครูพูดถูก ผมมีกฎหมาย ผมมีปืน ผมมีสิทธิหน้าที่ที่จะชนกับไอ้พวกกวนเมือง ไม่ว่ามันจะใส่เครื่องแบบหรือไม่ก็ตาม
ใจเย็นๆนะคะนรินทร์
ครับ ขอบคุณครับสารวัตร
ใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสียนา
เสร็จจากการประชุมที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดถ้าไม่มีปัญหาอะไรผมจะเข้ากรุงเทพไปรถทัวร์เที่ยวสุดท้าย ไปเยี่ยมคุณพิทยาธรโน่นไปกับผมไหม
คงไม่จำเป็นมั้งคะ
สารวัตรอำนวยการที่สำนักงานจังหวัด เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญจะบอกผม
ก็ขอให้เป็นข่าวดีแล้วกันค่ะ
ก็หวังว่าอย่างนั้น ไปก่อนนะ
แต่คำแพงรับเองค่ะ ฮัลโหล พ่อ พ่อโทรที่ไหนคะเนี่ย
จากอุบลลูก แล้วใหญ่แล้วก็เปลี่ยนใจหรือเปล่า
พ่อคะ คือหนูกับคุณใหญ่อะนะคะมีความคิดที่ตรงกัน ถ้าไม่มีเขาขวางสักคนเนี่ย ชาวพระลานก็จะถูกพวกมิจฉาชีพที่สวมเครื่องแบบตำรวจคอยกดขี่ข่มเหงรีดไถกันจนไม่จบสิ้นนะคะ
<laughs> ไอ้พวกมันไม่ยอมให้ใหญ่อยู่ขวางหรอก แล้วคำแพงจะได้เห็น
หวังว่าคงจะเป็นข่าวดีนะครับสารวัตร
อ๋อ คุณใหญ่ เรื่องการปรับชั้นยศของคุณนี่ผ่านอนุมัติจากกตรเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ คุณไม่ดีใจเลยเหรอฮะคุณจะได้เป็นพันตำรวจโทนะ
ละลานสว6เปลี่ยน
ของเต็มรถไหมจ๊ะ ยังจ้าเอามาได้อีกเยอะเลยนะ
ข้างในยังมีอีกเยอะเลยนะ
เอาเหรอ ด้วยนะคะ ลูกของพ่อก่อน ค่ะพ่อค่ะ มีไหมคะ ระวังแกงหกนะจ๊ะ ไม่หกหรอก
ทำบุญกับเขาสิคะนะคะช่วยดี
นี่ เรานี่ยุ่งจริงเลย
โอ้นะคะไปเถอะค่ะนะคะ
จ๋า ขอบใจมากนะจ๊ะ เนี่ยนะถ้าเราไม่ทำบุญน่ะผู้คนสมัยนี้จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจใช่ไหมคะในเมื่ออะไรอะไรอ่ะมันก็พึ่งไม่ได้ซะแล้วจริงไหมคะ มาเหรอจ๊ะเดี๋ยวไปพร้อมกัน ของหมดแล้วใช่ไหม
คุณนายคะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปตาม ปอน ปอน ทำอะไรเราเสื้อแขวนให้มันเรียบร้อยหน่อยสิ พร้อมยัง ตอบไปแน่นๆนะ ไปลูกขึ้นรถไปเด็กๆ
ไม่ใช่ค่ะแม่ มาแล้ว เด็กๆขึ้นรถค่ะ
เอาไหมคะ
มาแล้วลูกมา
ครับ เห็นไหมครับ จริงๆเลยครับ
ครับครับครับได้ครับขอบคุณครับ เฮ้ย
จ้าดาบทางนี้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 เร็วมีข่าวดีบอกข่าวดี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  คือว่าโรงพักของเราได้เลื่อนชั้นเป็นโรงพักระดับหนึ่งแล้วเฮ้ยจริงจริงเขาคุณโทรศัพท์
ท่านครับ
ผมไม่มานะจริงๆ
ท่านครับท่านครับ โรงพักเรานะครับได้เลื่อนชั้นเป็นโรงพักระดับหนึ่งแล้วครับสารวัตรใหญ่ก็ได้ เลื่อนชั้น ได้ยศพันตำรวจโทเป็นสารวัตรใหญ่เต็มตัวแล้วล่ะครับและท่านรองสารวัตรก็ได้เป็นสารวัตรนะครับยศต่างๆแผนกต่างๆยศพันตำรวจตรีครับ ท่านครับผมยินดีด้วยนะครับ นี่แหละครับเพราะว่าทำดีแล้วมันต้องได้ดีนะครับ
ขอโทษนะครับครับ แล้วผมล่ะครับ
อ้าวสบายเลยครับ
ทำไมครับ
ก็อย่างเก่าไงเป็นจ่าแก่ๆอย่างเก่านี่ไง นี่แล้วดูผม ก็ดาบแก่ๆเหมือนกันไม่ต้องห่วงอยู่ด้วยกัน ครับ